รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยากช่วยก็คืออยากช่วยทำไมต้องมาอะไรกับเราอะถ้าเกิดคุณคิดว่าการตัดกิ่งต้นไม้หน้าบ้านมันเป็นการลดการข่มขืนคุณก็ทำของคุณไป
ในขณะที่เรากางปีกโอบเขาอะมันเป็นพลังงานหลายๆอย่างมีความอบอุ่นที่แทรกซึมเข้ามามีความห่วงใยความรักความเข้มแข็ง
ร้องไห้อยู่ในบ้านพอตัวเองนะมีเงินอยู่ในมือแล้วนะทำไมไม่หาอะไรทำอย่างด้วย
เนี่ยเอาดีไม่ได้ ผมกลับมาโบสถ์บอกหลังเริ่มต้นใหม่ไม่มีใครพูดถึงความผิดที่ผมไปทำเลยมันทำให้ผมเนี่ยนั่งอยู่คนเดียวแล้วก็ร้องไห้
คืนนึงเราได้ เกือบล้านก็มีเป็นล้านก็มีเงินที่เขาสาปแช่งมาเก็บไงก็ไม่อยู่
มันง่ายอะค่ะ คือขายตัวเนี่ยอยากได้เงินอยากไปเที่ยวอะเรายกย่องวัตถุกันมากมันพุ่งทะยานยิ่งกว่าทุกสิ่งอย่าง
สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับ ตลอดช่วงเวลา1ปีที่ผ่านมารายการเจาะใจมีโอกาสได้นำเสนอเรื่องราวของแขกรับเชิญที่มีความหลากหลายบางท่านก็มาสร้างแรงบันดาลใจบางท่านก็มาสร้างการเรียนรู้เรื่องราวต่างๆบางท่านก็ให้อุทาหรณ์วันนี้รายการเจาะใจขออนุญาตรวบรวมเรื่องราวต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเริ่มจาก2ท่านแรกนะครับเป็นผู้หญิงแถวหน้าของวงการบันเทิงของบ้านเราทีเดียวคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีและคุณเจนนิเฟอร์คิม นอกจากความสามารถที่เป็นที่ชื่นชอบยอมรับกันแล้วก็ต้องยอมรับอีกว่า2ท่านนี้มีบุคลิกมีแนวความคิดที่ตรงไปตรงมามากๆเราได้เรียนรู้เรื่องราวดีๆจากเธอมากมายไปชมกันครับ
งานช่วยเหลือทางด้านสังคมเนี่ยมันทำคนเดียวไม่ไหว
อืม
มันต้องทำหลายๆคนการไปเรียกร้องให้ใครมาทำจะเรียกร้องให้ใครทำไมในเมื่อตัวเองเรายังไม่เคยลงมือทำ
คือ เราช่วยใครในลักษณะไหนหรือทุกกรณี
คนสัตว์สิ่งของเลยค่ะพี่
ครอบจักรวาล
ค่ะ
อะไรที่คิดว่าฉันทำได้ฉันจะทำ
ค่ะค่ะอย่างเรื่องหนี้นอกระบบเราก็ช่วยไม่ได้ไม่บุกมาถึงบ้านผมเลยนะขอยืม3 ล้านบาท
ขอเงินขอยืมเงิน
3 ล้านบาท
<laughs>
ผ่อนบ้านดีกว่าไหม
มีกรณีที่เรารู้สึกสะเทือนใจหรือประทับใจเป็นพิเศษไหมครับ
คงจะเป็นอย่างเช่นเคสบาเรน
เคสนี้มายังไง
เคสบาเรนก็คือขอความช่วยเหลือมาทาง Instagram ของบุ๋มค่ะบอกว่าโดนหลอกไปแล้วตอนนี้โดนขังอยู่ในห้องนี้ แล้วเขาก็ถ่ายรูป
โอ้โห
ค่ะถ่ายรูปรอบตึกมาให้การช่วยเหลือขั้นตอนนะคะเวลาที่มีใครถูกหลอกไปต่างประเทศอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ญาติทางฝ่ายประเทศไทยแจ้งไว้ที่สถานีตำรวจสถานีตำรวจส่งเรื่องมายังสถานีตำรวจกลางสถานีตำรวจกลางเนี่ยส่งเรื่องสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะส่งเรื่องมายังกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศส่งเรื่องมายังสถานทูตณประเทศนั้นๆสถานทูตณประเทศนั้นๆยังค่ะสถานทูตณประเทศนั้นๆส่งเรื่องไปทางสถานีตำรวจอีกเพื่อให้สถานีตำรวจออกวาเรนหรือหมายค้นเพื่อเข้าไปบุกตึกอีก
สามสี่ สี่ชั้นละ
กี่วันคะ
แล้วเราทำไง
ไม่ เราวิดีโอคอลกันเลย
เออ
แล้วสิ่งที่ผมเห็นคือเป็นผู้ชายแขก3คนเข้ามาลากน้องเขาออกจากห้องไปเลยอย่างเงี้ยค่ะบุ๋มก็เลยต้องทำทีเป็นว่าตอนที่ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจของที่บาเรนนะคะยอมโทรทางไกลนะ
ค่ะ
หูข้างหนึ่งก็บอกว่าโอเค hold on I try to check ก็คือจะบอกว่าเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะว่า address เนี่ยที่อยู่นะ
คุณออนไลน์สองสายเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เออเออ
อันนึงก็คือเป็นวิดีโอคอลกับน้องคนนั้นเลยค่ะ
ของน้องคนนั้นอีกอันตำรวจที่นู่น
อีกอันตำรวจที่นู่นเลยอะค่ะแล้วก็ทางฝั่งนี้เนี่ยบุ๋มก็พยายามพูดกับเจ้าหน้าที่คนนั้นว่าคนที่มาลากแขนบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นสาวไทยนะสาวไทยที่อยู่ที่บาเรนด้วยกันนะเดี๋ยวฉันจะไปปลอบเพื่อนนะ
อ่า
you tell me where are you อะไรอย่างเงี้ยทำสำเนียงเป็นประมาณนี้ค่ะแล้วก็
อ่า เผื่อเขาจะได้คิดว่าจะหลอกยายคนนี้อีกคนนึง
ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
room number again please คือให้เขาพูดดังๆเพื่อจะได้อีกสายหนึ่งได้ยิน
อ่าอ่า
ชื่อตรงชื่อตึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาบอกไหมคะ
แล้วตำรวจก็บุกไปแล้วตอนนั้นสัญญาณก็ตัดตึ้ง สิ่งที่ผมเห็นคือโดนลากลงไปข้างล่างแล้วบุ๋มก็เห็น
เหมือนในหนังเลย
น้องเขาทุบรอบห้องพี่มันไม่มีหน้าต่างมันไม่มีหน้าต่างตำรวจก็ไปถึงตึกพอดี
ค่ะ
เขาบอกว่าไอ้ห้องที่เขาพูดเนี่ยไม่เห็นมีเลยบุ๋มก็เลยนึกในใจบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ละบุ๋มว่าใต้ดินช่วยลงไปดูใต้ดินได้ไหมเพราะมันไม่มีหน้าต่างเขาก็เลยเอาตำรวจทั้งสถานีเนี่ยค้นตั้งแต่บนตึกยันล่างตึกเลยค่ะแล้วก็เจอตัวแล้วก็กลับประเทศไทยค่ะ
เพราะมันไม่มีหน้าต่าง มุมมองต่อเรื่องหนึ่งที่จะตามมาเสมอเวลาคนที่เป็นคนในวงการบันเทิง มีข่าวว่าทำความดี คือ สร้างภาพใช่ไหม
แรกๆก็สะท้อนใจนะมันก็หนักๆใจนะคะเพราะว่า สิ่งที่เราตั้งใจทำอ่ะมันก็แค่ทำโดยที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังอยากช่วยก็คืออยากช่วยผมไม่เข้าใจอะค่ะคือข่าวที่ข่าวกุข่าวเต้าข่าวดาราอะไรขึ้นหน้าหนึ่งคุณอ่านกันจริงคุณเชื่อกันจังแต่พอข่าวไอ้ดีๆอะดูบ้างก็ได้ไหมดูข่าวดีๆดารามันไม่คันหรอกมั้ง
แล้วตัวเราคิดยังไงกับเรื่องนี้ปลงหรือว่าอ่ะไม่เป็นไร
แรกๆก็มีแบบเฮ้ยอะไรจะขนาดนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้แค่ด่าเปล่าๆนะเอารูปตอนบุ๋มถ่ายชุดว่ายน้ำนู่นนี่นั่นเดินแบบเปิดหน้าอกหรือว่าตอนโดนช้อนหน้าอกด้านข้างอย่างเงี้ย
อืม
เอามาเขียนว่าเนี่ยเหรอคนรณรงค์ต่อต้านข่มขืน
อืม
ถ้าไม่เห็นด้วยกับการรณรงค์ล่ารายชื่อแกก็ไปเก็บขยะหรือทำอะไรก็ได้ที่แกคิดว่าจะต่อต้านข่มขืนก็ทำไปดิทำไมต้องมาอะไรกับเราอะ
อืม
ถ้าเกิดคุณคิดว่าการตัดกิ่งต้นไม้หน้าบ้านมันเป็นการลดการข่มขืนคุณก็ทำของคุณไป
เนี่ยก็ปากอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ก็คุณก็ทำของคุณไปที่นี่จะมานั่งด่าฉันแต่คุณก็ไม่ทำอะไรเมื่อมาด่าว่าสร้างภาพก็สร้างภาพดีๆไปสักวันหนึ่งเขาก็จะรู้เองว่าเราทำจริงแค่ไหน
รับรองฉันจะไม่ไปด่าคุณ
งาน ครอบครัว ส่วนตัว อะไรอันดับ1 2 3
งานเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนจำนวนมาก
บางคนก็เอาครอบครัวมาก่อน
เงินเนี่ยไม่ได้สำคัญที่สุดแต่เงินเนี่ยมันทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ดังนั้นเวลาเราทำงานเพื่ออะไร หนึ่งเพื่อหาเงินสองเราต้องรับผิดชอบต่อมันเยอะๆเลย ต่อสิ่งที่ให้เงินกับเรา
ครับ
เพื่อที่เราจะได้มาจุนเจือครอบครัวโดยปกติแล้วเนี่ยครอบครัวเราก็เป็นครอบครัวที่มีเงินหรือไม่มีเงินเราก็มีความสุขอยู่
เราเป็นเสาหลัก
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงกับการเป็นเสาหลักของครอบครัว
มันเป็นภาระอันเป็นที่รัก มันไม่ใช่ภาระอันหนักอึ้ง
อืม อืม
เพราะเรารู้สึกว่า บางทีเราเกิดมาเพื่ออะไร เพื่อจะให้ คนบางคนเกิดมา เอาตัวเองเป็นภาระดูแลตัวเองคนเดียวก็ยังลำบากทำไม่ได้แต่ถ้าคนหนึ่งคนสามารถดูแลตัวเองได้ดูแลคนอื่นๆได้แล้วก็เผื่อแผ่ไปอีกข้างนอกอีกได้เงี้ย
ครับ ดูแลตัวเองได้และยังแถมไปเผื่อ ดูกำไรแล้วเกิดมากำไรแล้ว
คิดว่าเกิดมาก็สมควรแก่กับคำว่ามนุษย์
ครับ
เลย
เสาหลักจะต้องเข้มแข็งที่สุดในบรรดาสมาชิกในครอบครัวไหมครับ
ไม่จำเป็นพี่หนูคิดอันของคนอื่นอาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ของหนูหนูคิดว่าการเป็นเสาหลักเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วเราต้องทำตัวให้ประหนึ่งว่าเราเข้มแข็ง
ประหนึ่งแปลว่าอาจจะจริงๆอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น
ประหนึ่งว่าเราเข้มแข็ง ค่ะ แต่ความรักความเข้มแข็งจริงๆแล้วมาจากคนรอบๆข้างที่เรากางปีกโอบเขาไว้เนี่ยแหละ ในขณะที่เรากางปีกโอบเขาอะ
เราจะเซเขาก็หนุนเราขึ้นมาได้อีก่
มันมี ใช มันเป็นพลังงานหลายๆอย่างมีความอบอุ่นที่แทรกซึมเข้ามามีความห่วงใยความรักความเข้มแข็งและไอ้ความสุขหรืออะไรต่างๆหนูจะเชื่อเสมอว่าถ้ามันไม่ได้เริ่มต้นจากบ้าน ไม่เอารวยไม่เอาจนนะคะมีมาจากบ้านมาจากครอบครัว ไม่ว่าคุณจะขึ้นสวรรค์อยู่ตรงไหนคุณไม่มีความสุขได้หรอกถ้าคุณไม่มีสิ่งนั้นมาจากที่บ้าน คุณจะขึ้นเครื่องบินเจ็ตมูลค่า เป็นหลายพันล้านคุณก็ไม่
แต่บ้านตีกันอุตลุดอุตลั่ว
คุณก็ไม่มีความสุข แต่คุณตกลงไปในที่แบบโหกลางไฟเลย แต่คุณมีความรักความอะไรอยู่ในตัวคุณคุณรู้ว่าคุณจะต้องเอาตัวรอดออกมาให้ได้เพื่อจะดูแลคนเหล่านั้นหรือคุณรู้สึกว่ายังมีคนที่รักคุณอยู่ให้คุณเข้มแข็งกับตัวเองให้คุณรู้จักยืนหยัดเพื่อตัวเองเพราะคนเหล่านั้นรักคุณมากๆตุกอยู่ตรงไหนคุณก็มีความสุข
อันดับหนึ่งงานเพื่อมาดูแลอันดับสองครอบครัว
ค่ะ
ตัวเองไว้ที่โหลเลย
มันควรจะเป็นอย่างนั้นนะพี่ ในเท่าที่ผ่านมา คิดว่า ในแต่ละคนเนี่ยหารูปแบบในการใช้ชีวิตวิถีชีวิต มันเป็นรูปแบบที่ขึ้นอยู่เขาไปเจออะไรมา เขาตีความหมายมันว่าอย่างไรแล้วเขาเอากลับมาตกตะกอนในตัวเขาไว้ยังไงบ้าง ในส่วนตัวของหนูหนูมองว่าเท่าที่ผ่านมาทั้งหมด หนูว่าหนูเข้มแข็งพอที่จะทำอะไรแล้ว ให้เพราะว่าอาจจะเริ่มต้นจริงๆมันเริ่มต้นมาจากก้ามปูอันเดียวนะพี่มันเป็นการสอนที่เริ่มต้นมาจากก้ามปูอันเดียว
เล่าให้ฟังหน่อย
แม่จะพูดเสมอว่า เตี่ยเป็นคนหาเลี้ยงทั้งครอบครัว เวลาแม่ทำปูมาพวกเราจะต้องเก็บก้ามปูเนี้ยแกะ
เนื้อส่วนที่ดีที่สุดของปูอยู่ที่ก้ามอ่ะพูดง่ายๆครับ
ใช่ใช่ส่วนที่ดีที่สุด ของอาหารทุกจาน ไปให้ในถ้วยของเตี่ย เป็นการมันเขาเรียกอะไรมัน
แสดงความกตัญญู
แสดงความกตัญญูเป็นการ ลำดับขั้นของความสำคัญว่าคนนี้เขาดูแลเรา
แสดงความเคารพแสดงความรักแสดงความกตัญญูด้วยก้ามปูนี่แหละ
ใช่ถ้าอยู่กับพี่ก็ให้พี่กิน ถ้าอยู่กับน้อง ก็ให้น้องกิน อยู่กับพี่เพราะว่าพี่เราดูแลเรานะพี่เป็นพี่เราเรารักพี่เราก็ให้พี่กินถ้าอยู่กับน้องให้น้องกินอยู่กับหลานเราฉันกินมาเยอะแล้วหลานจะได้กินแต่ถ้าอยู่กับลูกน้องฉันก็กินมาเยอะแล้วลูกน้องจะได้กินอยู่กับเพื่อนที่บ้านฉันกินจนท้องจะแตกแล้วเพื่อนต้องได้กิน
คุณกำลังจะบอกว่าชีวิตคุณมาถึงวันนี้ก้ามปูคุณพอแล้วคุณกำลังเป็นคนส่งก้ามปูให้คนอื่นไม่ว่าเขาจะอยู่ระดับสูงหรือต่ำกว่าคุณก็ตามแต่
ใช่ ไอ้สิ่งนี้มันทำให้เราไม่กลับมาถามว่าแล้วฉันได้อะไร
อ๋อไม่กลัวเพราะว่าตัวเองนะคิดว่าเจ๋งมีลูกค้าเยอะ
วันไหนคือวันจบของร้าน
อยู่ในบ้านร้องไห้ คิดทำไมโง่
อัตราเสี่ยงของผมเนี่ยถูกต่อคดีแน่นอนหรือไม่ก็ถูกทำร้ายจนตัวตายแน่นอน
นักศึกษาผู้ชายคนหนึ่งไปนอนกับเพื่อนผู้ชายด้วยกัน แล้วก็มีเพื่อนรูมเมทเนี่ยแอบถ่ายเว็บแคมแล้วมันก็แพร่ไปโลกออนไลน์จากนั้นไม่นานเด็กคนนี้ก็ไปโดดน้ำตาย
สนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300ดัชชี่ประโยชน์ดีๆทุกเวลา วันนี้ทุกผลิตภัณฑ์ตราช้างเรียกชื่อใหม่ว่า SCG